สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับพบกับผมแชมเปี้ยนนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับ เป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับ ซึ่งเราจะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ โดยวันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นวันที่ สิบแปด เมษายนนะครับ ก็มวยกลับมาเต็มระบบเหมือนเดิมแล้วนะครับศึกเพชรยินดีจัดที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินนะครับ ซึ่งผมคัดมาให้เรียบร้อยทั้งหมด สาม รายด้วยกันนะครับ เริ่มต้นกันที่คู่แรกของรายการนะครับ รุ่ง สามบี กออดิศักดิ์นะครับ เจอกับศิลปะไทยซูจิบะหมี่เกี๊ยว รูปร่างแตกแตกต่างกันเยอะมาก รุ่ง สามบี ตัวเล็กกระติ้วเดียวเองนะครับ มา หนึ่งร้อยห้าจุดห้า ลดจุดห้า ส่วนตัวใหญ่อย่างศิลปะไทยมาชั่งได้ตามพิกัดนะครับ คู่นี้เนี่ยนะครับเรทเปิดอยู่ที่รุ่ง สามบี ต่อก่อน ห้าสี่ ตั้งต่อก่อน ห้าสี่ นะครับ อย่างที่บอกนะครับไอ้รุ่ง สามบี เนี่ยตัวเล็กนะครับคนพัทลุงมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับแข็งแกร่งแข็งแรง ช่วงหลังเนี่ยก็ถือว่าชนะสถิติกันมา สาม ไฟต์ก่อนมาสะดุดแพ้เพชรแดงแล้วก็ล่าสุดกลับมาแจ้งเกิดได้แล้วนะครับชนะน็อกวายุน้อย ส่วนศิลปะไทยนะครับคนลพบุรีนะครับซ้อมอยู่ซูจิบะหมี่เกี๊ยวนะครับอายุ สิบเก้า นะครับมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับชนะยอดขุนตาลนะครับชนะน็อกนพชัย แพ้โตโต้แล้วก็แพ้บิ๊กบูมส่วนตัวผมผมไปที่มวยตัวเล็กแล้วกัน ไปที่นั่นไอ้เจ้ารุ่ง สามบี แล้วกันนะครับน่าจะดีกว่า ซื้อความแข็งซื้อความแข็งนะครับแม้ว่าตัวเล็กกว่าก็ตาม ถัดไปครับคู่รองของรายการครับจอมเก๋ากับเก๋ามาเจอกันนะครับเป็นทางด้านไอ้เจ้ากระดูกเหล็กออัจฉริยะนะครับเจอกับทางด้านสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมหนึ่งร้อยเก้าปอนด์เท่ากัน กระดูกเหล็กเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบจุดหก ลด หนึ่งจุดหก ส่วนสั่งฟ้าเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบจุดแปด ลด หนึ่งจุดแปด นะครับก็ถือว่าลดใกล้เคียงกันคู่นี้เรทเปิดอยู่ที่กระดูกเหล็กตั้งต่อก่อน ห้าสาม นะครับแม้ว่าช่วงหลังเนี่ยนะครับฟอร์มเนี่ยจะรูดมหาราชเลยนะครับจะแพ้มาแบบว่ารัวๆเลยนะครับแพ้แบบไม่มีชนะเลยดีกว่านะครับแพ้มาที่ส่งมาเนี่ยนะครับน่าจะมีหกไฟต์เจ็ดไฟต์แล้วนะครับที่แพ้ติดๆกันนะครับส่วนในเจ้าสั่งฟ้านะครับไอ้นี่ก็แพ้ติดๆกันมาเยอะเหมือนกัน ก่อนที่จะมาชนะโดบิตะนะครับแพ้พุทธแล้วก็มาล่าสุดเนี่ยชนะน็อกไอ้เจ้าเพชรเกรียงไกรพอไปต่างศึกต่อยดีว่ะนะครับไปต่างศึกต่อยดีนะครับแต่ส่วนตัวผมผมไปที่นั่นเจ้ากระดูกเหล็กแล้วกัน ไม่แจ้งเกิดวันนี้ก็ไม่รู้จะแจ้งเกิดวันไหนแล้วเพราะว่ามองว่าสั่งฟ้าปลายปลายยังเหี่ยวอยู่นะครับแต่เก่าพอกันคู่นี้รูปร่างใกล้เคียงกันปาดหัวตัวเท่านะครับมาถึงคู่เอกของรายการครับ เป็นอีกคู่หนึ่งที่ปาดหัวตัวเท่านะครับแชมป์ของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินคนล่าสุดเลยหมาดๆเลยนะครับสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมนะครับเจอกับทางด้านเจ้าธนูเพชรวอสังประภัยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับกินเนี่ย ตกลงชั่งหนึ่งร้อยสามสิบสี่แต่กินชั่งเป็นหนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับประมาณนี้ตามนี้นะครับโดยที่คู่นี้เนี่ยนะครับเรทเปิดอยู่ที่สมิงเดชนะครับตั้งต่อก่อน ห้าสาม สมิงเดชนะครับล่าสุดเนี่ยต่อยกับจอมต่อยโคตรดีเลยต่อยดีมากนะครับต่อยดีจริงๆนะครับส่วนเจ้าธนูเพชรนะครับคนสตูลซ้อมพิจิตดีนะครับมวยคนจัดแหละนะครับประเภทเข่าขวางหน้าดันแทงบูดูดันนะครับก็สไตล์เดียวกับไอ้เจ้า จอมที่เคยชนะมาที่ที่ไอ้เจ้าสมิงเดชชนะมาแหละทรงเดียวกันไอ้เจ้าธนูเพชรช่วงหลังเนี่ยเจอโคมตักมาสามไฟเลยชนะหนึ่งแพ้สองส่วนตัวผมไปที่นั่นเจ้าสมิงเดชเลยต่อยดีจริงๆนะครับติดตาเลยติดตาเลยชอบมากๆเลยทางด้านเจ้าสมิงเดชนะครับวันนี้ที่จะให้กันเนี่ยก็จะมีรุ่ง สาม บี มีกระดูกเหล็กแล้วก็มีสมิงเดชนะครับนี่คือที่เด็ดเต็มตีนจากผมแชมเปี้ยนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันยังไงฝากติดตามกันทุกวันเลยแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันเหมือนพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ